สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องไฟดับนะคะ ดับเบิ่งหนึ่งหัน เอามื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะตำลาวจากอาจารย์ครบุรีค่ะพี่น้องแนวทางตำลาวของอาจารย์นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอฟ ซี
ล่างก็มี
อัน มื้อนั้นมื้อนั้นอาจารย์ส่งเข้ามาให้เบิ่งแล้วด้วยเนาะเบิ่งด้วยก็โทรไปไอ้ส่งไปให้ในกลุ่มนะเพิ่นก็เลยว่าโอ้เลขขึ้นหน่อยดีแท้แล้วก็ สี่หนึ่งตรงๆเพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้ขออาจารย์แนวทางของอาจารย์ในเด้อว่าซั่นตำราของอาจารย์ครบุรีในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
มันมีอยู่ สามศูนย์
สามศูนย์ติคะ
สามศูนย์ยังวะ พิมพ์ไปแล้วก็ลืมเลยนะ
ค่ะ
สามศูนย์ยังวะสาม สามศูนย์ ยังวะพิมพ์ไปแล้วลืมแล้ว
เอาอาจารย์ไม่ได้จดไว้ติคะ
จดไว้อยู่แต่ว่าหาบ่เจอ
ค่ะ มีตัว
นั่นล่ะ
อาจารย์มีตัวใดแน่ก่อนคะอาจารย์คะ
สามศูนย์หกแปดนั่นแหละครับตัวกันสามหนึ่ง
สามศูนย์หกแปดแล้วก็กันสามหนึ่งค่ะ เออ
มันสิเข้าบ่เข้าก็บ่บ่ฮู้แหละ
อันเลขธูปอันนี้อันใดสนะอาจารย์นี่คะเนี่ย
นี่โทรไปจุดนี่มันนี่หยังมัน สอง สามศูนย์หรือสองศูนย์
สอง มองกลางนี่ก็บ่รู้ว่าเป็นเลข อันอันใด
มันจะเป็นเก้าถ้าเป็น ศูนย์กันเลย
แม่นค่ะเป็น
เลขเลขถูก
คือคือศูนย์แต่ว่ามันก็บ่จอด บางเที่ยก็คือเก้าเก้าหัวมันก็บ่จอดอีกวันนี้ค่ะผู้เอออาจารย์
นั่นแหละ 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 มันจะเป็นศูนย์มันเป็นสามมันเป็น หยังกันเดียว
อ่า
จุดแล้วก็ ส่งไปให้เบิ่งอะเตียวเองแหละ
เออได้ได้ค่ะเดี๋ยวสิส่งให้ เอฟ ซี เพิ่นตีเบิ่ง
เออ
ค่ะ
แต่มีแค่นั้นล่ะที่ที่ไปให้มัน เศร้าสี่ตัว
ค่ะ กับเลขธูปนี่เนาะค่ะเนาะจักสิเป็นตัวกลางนี่จักสิเป็นศูนย์หรือสิว่าสิเป็นเก้า
จักจักมันเป็นตัวหยังล่ะเฮาก็ซื้อไป เสี่ยงดวงวัดดวงเบิ่ง
<laughs> ค่ะค่ะแล้วเลขธูป
มันก็ เฮาก็บ่ฮู้คือกันล่ะมันสิออกตัวใดเลขลาวมันก็ ลางเที่ยมันก็ออกบ่ไกลกันดอก
เอาอาจารย์
มันออก
อาจารย์คะ
หก
สี่หนึ่งนี่อาจารย์คำนวณหรือว่าจุดธูปคะอาจารย์สี่หนึ่งวังวังหนึ่งหัน
ฮะ
สี่หนึ่งที่มันเข้าสี่หนึ่งนี่อาจารย์คำนวณหรือจุดธูปคะอาจารย์ หรือว่าเลขมัก
เอา คำนวณจับเอาในเลข จับเอาในเลขไอ้ที่มันออก อ่า
อ๋อค่ะ
มันออกวันหยังวันวันวันหยังวันศุกร์บ่
ค่ะ
วันศุกร์วันศุกร์มันอิหยังฮะ
วันศุกร์อิหยังก็ก็ลืมแล้วคือกันค่ะแต่ว่ามันคือเป๊ะแท้ซันนี่ค่ะสี่หนึ่ง
ก็มันออกไอ้ หกสี่เจ็ดแม่นบ่
สี่หกสี่เจ็ดน่ะบ่คะ
สี่หกสี่เจ็ดนี่
โอ้ค่ะค่ะ
สี่หกสี่เจ็ดก็เลยจับเอา
ค่ะ
เขียนไว้อยู่ดอกแต่ว่าเปิดหาเบิ่งวันมันออกตัวใดวัน วันจันทร์หรือวันศุกร์ก็มันออก มันศุกร์กันเนาะ
ค่ะ วันศุกร์แล้วก็อาจารย์มาให้สี่หนึ่งวันจันทร์ ค่ะ
มัน วันศุกร์มันออกหกหก สอง เก้าสี่หกสี่เจ็ดเป็นบ่
เก้าสี่หกอ๋อสี่หกสี่เจ็ดค่ะอาจารย์
เออนั่นแหละที่นี่ ก็เลยจับ เจ็ดแล้วก็กลายเป็นหนึ่งก็เลยจับสี่หนึ่งเห็นไหม
โอ้ ค่ะ อืมโอ้
เลยจับ
ที่มาของสี่สี่หนึ่งก็คือค่ะ
แบบนี้นี่ เออมันก็ แบบนี้จับตัวนี้ หกเนี่ยหกเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันจะ เป็นเก้าเป็นเก้าก็ได้ แต่ว่าเจ็ดมันสิหนีบ่ซั่นเด้
ค่ะ
ก็เลย ตีหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็แค่นั้น ก็เลยมาคำนวณมื้อเช้าก็ลองเบิ่งอีกเบิ่งว่าเอาไป ลองเบิ่งมันก็บ่หลายตัวดอก
เอาอาจารย์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเก้าพร้อมติคะอาจารย์
แม่น ก็มีแค่นั้นล่ะเลข
โอ้ค่ะค่ะ หนึ่ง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 เก้า ที่อาจารย์เขียนมาให้ก่อนนี่มีหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าแปดนะคะอาจารย์
เออน่ะเก้าแปดน่ะก็เลย
เอาเอา เอาบอสบ่นี่อาจารย์คะ
ผมเบิกเอานั่นละ
เอาเบิดนี้เนาะค่ะนะ
บ่แปดกระจับเอาเออจับประจำวันซื่อๆดอกจับประจำวันวันหันออก
ค่ะ
สี่เจ็ดมันบ่
ค่ะ
โอ้มันออกหกไอ้เจ็ดหกหกเจ็ดนะก็เลยจับประจำวันเบิ่งสถิติมันเคยออกนะก็เลยจับเบิ่งซื่อๆก็เลยพิมพ์ไปให้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เลขมันก็บ่บ่บ่ทันไอ้คือคำเฮาคำนวณแน่ความฝันแน่นะมาประกบกันใส่กันนะ
ค่ะ
วันจันทร์วันหันออกเจ็ดหกมันบ่เจ็ดหก
ค่ะ สี่หนึ่งเจ็ดหกค่ะ
มานี่เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหก
ติคะ
เออสี่หนึ่งเจ็ดหก
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยมาจับตัวนี้หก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 แล้วจับแปดเก้าเลขสองตัว
ค่ะ
ถ้ามันออกมันบอกว่า
เออ ค่ะค่ะอาจารย์ คือที่อาจารย์พิมพ์มาก่อนกับพิมพ์มามื้อเช้านี้คือเอาเบิดเนาะกับเลขธูปเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็ เมียงก็ลองลองเบิ่งแต่ว่าจะไปซื้อหลายแล้ว
ได้ได้ค่ะ จ้าจ้าได้ค่ะอาจารย์คะ
ต้องซื้อตัวละบาทสองบาทแต่ว่าเลขเฮาซื้อทางคุณเขาเล่นในเลขล่างสี่หนึ่งเห็นบ่
ค่ะ
แต่ว่าซื้อในเพจนั่นมันออกสองสี่พอดีเฮาซื้อถึงแล้วเขาว่าจ่าย
เออ บางอันเขาก็บ่จ่ายเพราะว่าเขาบ่ได้เล่นทั้งเขาบ่ได้เล่นสี่สองเขาเล่นสี่หนึ่ง
เออ
ค่ะ
ก็เลยว่าถ้าสามตัวสองตัว
อ๋อ
โคตรเอามันซื้อไอ้นี่หยังว่าซื้อให้
ค่ะ
ก็บ่บ่ได้ซื้อคือกันล่ะแนมเบิ่งแนมถ้าเบิ่งทะเบียนรถเจ้าของอยู่มันสองสี่เจ็ดหกนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สองสี่เจ็ดหกก็เลยนั่งสิออกตัวนี้ว่านั่งสิออกเลขใหญ่เลยครับฝันมาไปที่รถไปล้มนะ
ค่ะ อาจารย์
แนมแนมเบิ่งแล้วแนมเบิ่งอีกบ่เอาโอ้โชคบ่มีอีหลีตัวคนนี่ซั่นเนาะ
<laughs> ค่ะ
ตัดตัดเจ็ดหกออก
อื
ว่าที่นี่ซื้อไอ้พิมพ์ไปให้เลขใหญ่นั่น
ม
เจ็ดเจ็ดน่ะ
แม่นค่ะ
ตัวกันเจ็ดเจ็ดนั่นมาที่นี่ ไปซื้อนั่นซื้อหยังซื้อเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามมันก็ได้ประเด็นตัวอาจารย์ค่ะ
ได้หยังซื้อลอตเตอรี่เนาะ
พุช <laughs>
ซื้อลอตเตอรี่ท้ายมันน่ะเจ็ดเจ็ดสาม
อ๋อ ค่ะอาจารย์
มาที่นี่ ไปซื้อเลขสามตัวหน้า ผัดไปเอา เอาไอ้ หกสองเก้าพอจะ สองหกแปดผัดว่าเอาอัน
ค่ะ
เลขสามตัว
ค่ะ
เลขสามตัวมันสิ งวดมันหันมันเข่าบัดที่นี่มันเข่าประตูเดียว
ค่ะ
สามตัวล่าง
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อตา ไปซื้อตา หกสองเก้า หกสองเก้ามาออกหก ไอ้สองหกแปดหรือสองแปดหกนี่แหละ
ค่ะ
โอ้ย ไปซื้อเลข ในเพจนั่นไปซื้อเจ็ดมันสิบ่ลอยออกเล่าอ่ะเจ็ดเจ็ด
เอาบ่แน่ดิอาจารย์คะ
เออ
อืมมันมักเป็นแต่ดิ
มันสิบ่ลอยออกเล่าอ่ะ เจ็ดเจ็ดมื้อนั่น
ค่ะ
จุดธูป มื้อแรกกันได้ได้สองเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
มาเลขลาวมาออกสองเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ก็เลยบ่เอาครับเลยเลยเลยบ่เอาเลขใหญ่เจ็ดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะโชคของเฮามัน บ่แน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดอยู่แต่ว่าบ่บ่อยากให้วิ่งมัน มันเมื่อย
คน คนก็บ่บ่นิยมนะคะตัวนี้ ตัววิ่ง เขามักนิยมจับคู่มากกว่า
คืออยากหาหาเลขคือบ่บ่อยากให้ซื้อหลายหนึ่ง
อืมค่ะ
สมมุติว่าลาว บน บนล่าง เข้าสี่หรือเข้าสามนี่แหละเข้าสอง เลขง่าย ล่างกับบนแค่นั้นนะบ่ต้องเอาไปหลายประตูเดียว
ค่ะ
คือว่าเฮาวัดดวงอ่ะถ้าโชคเขามีเขาก็ต้องถือ
ค่ะ
นั่นแหละ อ้าวพ่ออันนี้ละที
จ้าจ้า <laughs> จ้าจ้า
อ้าวอ้าว
ค่ะค่ะ
อ้าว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 
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าสุขสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทาง จากอาจารย์คอนบุรีนะคะ พี่น้องคะตำลาวนะคะ พี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ค่ะมีหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสี่หก หนึ่งหนึ่งหก หกหนึ่งเก้าแปดตัวกันสามหนึ่งนะคะสี่ตัวสามศูนย์หกแปดนะคะเลขทูบสองเก้าสามสองศูนย์สามนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คอนบุรีนะคะตำลาวนะคะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะเนาะเอาไฟดับ <laughs> พี่น้องเอาไฟคือดับ ไฟคือดับบัดนี้ ไฟดับนะคะมืดไปเลยนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของอาจารย์คอนบุรีนะคะก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คอนบุรีค่ะพี่น้องค่ะอ่าทั้งหมดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้นะคะให้ข้าจะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ